และวันนี้นะคะคุณแม่กับคุณพ่อก็มาทานข้าวนอกบ้านอีกเช่นเคยนะคะบรรยากาศร้านดูสิคะหรูหราหมาเห่า <laughs> และเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราก็จะไปที่สถานทูตใช่ไหมคะ
ไปทำอะไรครับ
เพื่อไปทำวีซ่าค่ะเพราะว่าน้องอ้อนจะพาคุณพ่อกับคุณแม่ไปเที่ยวยุโรปค่ะ
ใช่แล้วครับโอ้ยอะไรอะไรก็คิดถึงแต่พ่อแม่อยากให้แต่พ่อแม่
ค่ะ
นี่ดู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  โอ้ย ยับชับชับอ่านี่
อืมต้องเทรดค่ะ เดี๋ยวไม่มีเงินให้คุณพ่อกับคุณแม่
ค่ะ
โอ้ อะไรเนี่ย
อะไรคะลูก
เงินค่ะ อ้อนตั้งใจจะพาพ่อกับแม่ไปซื้อรถคันใหม่ค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมคะ แม่กอดให้ชื่นใจหน่อยนะลูก เซอร์ไพรส์นะคะ
ก่อนจะซื้อรถอะโอนเงินค่าลงทุนให้ก่อน เนี่ยยังไม่ได้เงินปันผลเลย
สร้างภาพแน่ๆ มีคนแหกนางว่าที่เห็นไอจีไม่ใช่รถนางนะ นางไปยืนถ่ายรูปกับรถคนอื่นเขา
อุ้ยตายตายหยาบคายนะคะถ้าเป็นคุณแม่คุณแม่จะไม่คอมเมนต์แบบนี้หรอกค่ะมันไม่มีมารยาท <laughs> ดึงสติกลับมานิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวนี้เขามีพรบคอมนะคะระวังไว้ด้วย คุณแม่ไม่ชอบประเภทไหว้สวยรวยกระเช้านะคะ <laughs> พูดร้อนๆนะคะงุดหงิดหงุดหงิดนะคะวันนี้ขอจบไลฟ์แค่นี้ละค่ะนะคะสำหรับใครที่เป็นคนดีไม่งอแงนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะโอนเงินปันผลไปให้แต่สำหรับพวกที่มาด่าคุณแม่นี่นะคะโน่นนะคะไปรอท้ายแถวเลยนะคะ
อืม
<laughs> แล้วก็ขอบอกเลยนะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะคุณแม่ไม่อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ สวัสดีค่ะ ไอ้พวกปากหมานี่มันรู้ทันนะ รู้อย่างเงี้ยน่าหลอกให้มันหมดตูดไปเลย
โง่ลิงจะอวดฉลาด แม่ไม่ต้องห่วง พวกมันได้หมดตูดแน่
แต่ที่มันพูดเนี่ยเหมือนมันรู้นะอ้อน ว่าเราไปยืนถ่ายรูปกับรถคนอื่นเขาอะ
เรื่องของมันสิ มีปากพูดก็ให้มันพูดไป คุณภูมิเขามีรถสวยๆแพงๆตั้งหลายคัน จะถ่ายกี่คันก็ได้